สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาแนะนำช่องทางสร้างรายได้จากการเขียนบทความค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือ ทรูไอดี นะคะ โดยเว็บ ทรูไอดี เขาจะมีระบบเงินรางวัลนะคะ หรือระบบรายได้ตามยอดวิวค่ะ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเราได้ยอดวิวเยอะก็มีโอกาสสร้างรายได้มากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ค่ะสำหรับกฎตอนนี้นะคะก็คือ รางวัลจะกำหนดไว้ที่ หกสิบสาม บาทต่อยอดวิว หนึ่งพัน ครั้งค่ะ สมมติเราเขียนบทความ A นะคะ แล้วมีคนมาอ่านมียอดวิวทั้งหมด หนึ่งพัน ครั้ง เราก็จะได้รับรายได้ หรือว่าเงินรางวัลเนี่ย หกสิบสาม บาทค่ะ แต่ถ้าสมมติยอดวิวไม่ถึง หนึ่งพัน ครั้งล่ะ จะได้เงินรางวัลไหมก็ได้เหมือนกันนะคะ โดยทาง ทรูไอดี จะเริ่มนับตั้งแต่ยอดวิวแรกเลยค่ะ ก็คือ หนึ่ง ยอดวิวประมาณนี้นะคะ ตัวอย่างง่ายๆค่ะ ก็คือเอายอดวิวที่ได้ในแต่ละสัปดาห์นะคะ คูณ ศูนย์จุดศูนย์หกสาม ค่ะ ก็จะได้เท่ากับเงินรางวัลที่เราจะได้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างตารางค่ะ เช่น ยอดวิวที่ทำได้เพิ่ม ห้าร้อย วิว เงินรางวัลเข้าบัญชีทั้งหมด สามสิบเอ็ดจุดห้า บาทค่ะ อันนี้ยอดวิวรวมทั้งหมด ห้าร้อย วิว พอสัปดาห์ที่สองนะคะ เรามียอดวิวทั้งหมด หนึ่งพัน วิว รายได้ของเราก็คือ หกสิบสาม บาทค่ะ รวมยอดวิวของเก่านะคะ ก็คือทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย วิวค่ะ ในกรณีที่มีคนอ่านบทความของเราต่อเนื่องนะคะ แล้วเรามียอดวิวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็มีโอกาสสร้างรายได้ต่อไปค่ะ โดยจะจ่ายเงินรางวัลทุกวันศุกร์ผ่านบัญชี True Money Wallet นะคะ ก็คือเราสามารถใส่เบอร์ True Money Wallet ในหน้าต่างการตั้งค่าในการเขียนบทความของ ทรูไอ ดี ได้เลยค่ะ โดยเขาจะจ่ายเงินรางวัลทุกวันศุกร์นะคะ บทความนั้นจะเข้าร่วมระบบจ่ายเงินรางวัลตามยอดวิวสูงสุด สอง ปีค่ะ พูดง่ายๆก็คือสมมุติเราโพสต์บทความไปแล้ววันที่ หนึ่ง มกราคมเราก็นับไปเลยนะคะ ระบบจะมีการเข้าร่วมระบบจ่ายเงินรางวัลเนี่ยตามยอดวิวสูงสุดก็คือ สอง ปีค่ะ ประมาณนี้ และในกรณีที่เราบทความของเราเนี่ยค่ะ ได้รับความนิยมนะคะ มีคนดูเยอะเช่น หนึ่งแสน วิว เราก็อาจจะได้เงินรางวัลสูงถึง หกพันสามร้อย บาทเลยประมาณนี้ค่ะ แต่ในกรณีที่ยอดวิวไม่ถึงนะคะ เราก็สามารถใช้วิธีการเขียนหลายๆบทความเพื่อสะสมยอดวิวให้ได้เยอะๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ เมื่อเราเจอบทความหรือประเภทบทความที่เราถนัดแล้วยอดวิวสูงนะคะ เราก็สามารถเน้นเขียนในหมวดหมู่หรือในเรื่องนั้นๆได้เลยค่ะ จะช่วยให้บทความของเรามียอดวิวเพิ่มมากขึ้นนะคะ ทำให้มีรายได้เยอะขึ้นค่ะ และถ้าเราเขียนบทความที่เราถนัดนะคะ ก็จะทำให้บทความเนี่ยสามารถเขียนได้อย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ ลองไปดูกันได้นะคะสำหรับใครที่กำลังหารายได้เสริมหรือว่าอาชีพเสริมในช่วงนี้ค่ะ แล้วในด้านล่างคลิปนี้นะคะ ก็จะมีเว็บไซต์ด้วยค่ะ เช่นการสมัครจะไปสมัครที่ไหนนะคะ หรือว่า หรือว่าข้อมูลรายละเอียดต่างๆนะคะ ถ้าเราจะเขียนบทความลงใน ทรูไอ ดี เนี่ย เราควรเข้าไปอ่านก่อนนะคะ ว่าเราจะได้รู้ว่ามีข้อกำหนดอะไรบ้างค่ะ ลองดูกันนะคะ